เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง MSN รุ่นพี่คนโปรดโดย Minol.ta ตอนที่ 11 นะครับ นิยายเรื่องนี้มี E-book ถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสอบถามได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ร้อนไม่ไหวแล้ว น้องกุม กระโดดลงน้ำทำไมครับ กุมร้อนมากครับ ร้อนไม่ไหวแล้ว ผมโผล่ศีรษะขึ้นมาจากน้ำและเอ่ยตอบพี่ชิมเสียงสั่น หลังจากวิ่ง4 คูณ 100 เมตรกระโดดลงสระน้ำในสวนจตุจักรเพราะไม่สามารถระงับอาการเขินขั้นรุนแรงของตัวเองได้อีกต่อไป เตี่ยจ๋าม้าจ๋าถ้าหากตอนนี้ลูกกำลังฝัน ช่วยมาเขกกระบาลให้ลูกตื่นสักที เมื่อกี้พี่ชิมบอกว่าชอบผม แถมชอบมานานแล้วด้วย คนอื่นอาจจะไหว แต่ไอ้กุมไม่ไหว ลองหยิกแขนตัวเองแรงๆสักที ไอ้เชี่ย เจ็บ มึงไม่ได้ฝันไอ้กุม พี่ชิมบอกว่าชอบมึง เหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่าง เหลือเพียงกายหยาบที่กำลังล่องลอยอยู่ในสระน้ำ คำสารภาพคำในใจจากพี่ชิมเกิดขึ้นอย่างกระทันหันจนผมไม่ทันได้ตั้งตัว พี่ชิมใจร้ายชะมัด ตั้งใจจะฆ่าผมทางอ้อมอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นรุ่นพี่ก็ทำสำเร็จ เพราะตอนนี้ผมกำลังจะปลิดชีพตัวเอง บุ้ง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  น้องกุมอย่าดำน้ำเล่นแบบนั้นครับ น้ำมันสกปรก ไม่รับรู้ ไม่สนใจด้วย เขินพี่ชิมจนจะตายห่าอยู่แล้ว ไม่กล้าสู้หน้าหรอกนะ บุ้ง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  ถ้าน้องกุมไม่ฟัง พี่จะลงไปอุ้มน้องกุมขึ้นมาเอง พี่ชิมมาเหนือ ไม่อยากตายแล้วก็ได้ ไม่เป็นไรครับ กูไม่ดำน้ำแล้ว รีบโผล่หน้าขึ้นมาจากน้ำพลางพูดเสียงแผ่วอย่างสำนึกผิด พี่ชิมส่งสายตาดุผมด้วย เมื่อครู่อย่ายังบอกว่าชอบผมอยู่เลย เร็วแรงยิ่งกว่าภาพยนตร์เรื่อง The Fast and Furious ก็คือ พี่ชิม เมื่อจู่ๆรุ่นพี่กระโดดลงมาในสระจนน้ำแตกกระจายเป็นวงกว้าง ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาในสวนสาธารณะต่างมองมาที่เราสองคนด้วยสีหน้าประหลาดใจ น่าแปลกอยู่หรอก คนปกติที่ไหนจะกระโดดมาเล่นน้ำในสวนจตุจักร ถ้าไม่ใช่คนเขินจนสติแตกแบบผม พี่ชิมลงมาทำไมครับ ผมหันไปถามรุ่นพี่ทันที ตอนนี้ร่างกายพี่ชิมเปียกปอนไปทั้งตัว แม้สายตาผมจะพร่ามัวเพราะแว่นที่ใส่หลุดหายไปในน้ำ แต่ก็ยังมองเห็นว่าความหล่อของคนตรงหน้าไม่ลดลงแม้แต่นิดเดียว อยากเปียกน้ำแล้วยังหล่อแบบพี่ชิมบ้าง สภาพผมตอนนี้คงไม่ต่างจากลูกเป็ดขี้เร พี่ก็ร้อนเหมือนกันครับ อยากเล่นน้ำเป็นเพื่อนน้องกุม แต่กุมเริ่มหนาวแล้วครับ กุมขึ้นฝั่งแล้วดีกว่า อยู่ใกล้พี่ชิมเป็นระยะประชิดแล้วรู้สึกอันตราย เหมือนมีกระแสไฟฟ้าวิ่งไหลผ่านไปทั้งตัวและพร้อมจะช็อตให้ผมตายได้ตลอดเวลา น้องกุมยืนอยู่นิ่งๆก่อนครับ เตี่ยสั่งให้นั่งผมยังยืน แต่พอผู้ชายบอกให้นิ่ง ไม่กล้าแม้แต่ขยับตัว ถ้าเตี่ยรู้คงภูมิใจที่ลูกคนนี้เชื่อฟังผู้ชายมากกว่าพ่อ ยื่นมือมาครับ ยื่นมืออะไรครับแหงนมองรุ่นพี่พลางเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก เมื่อพี่ชิมขึ้นจากสระไปยืนบนฝั่ง ก่อนจะยื่นมือมาตรงหน้าผม มือน้องกุมไงครับ เดี๋ยวพี่ช่วยดึงขึ้นจากสระ เข้าใจได้โดยแจ่มแจ้ง พี่ชิมบอกให้ผมยืนนิ่งเพราะต้องการช่วยดึงขึ้นจากสระน้ำ เทพบุตรจุติลงมาจากสวรรค์ สุภาพบุรุษสุดหล่อของน้องกุม ตรวจสุขภาพกี่ครั้งคุณหมอก็บอกว่าผมแข็งแรงเป็นปกติดีทุกอย่างทว่าตอนนี้ร่างกายกลับอ่อนแรงอย่างฉับพลัน รีบยื่นมือให้ผู้ชายจับยังไม่รีรอ อยากทดลองเป็นนายเอกผู้อ่อนแอเหมือนในนิยายที่เคยอ่านดูบ้าง เผื่อพระเอกอย่างพี่ชิมจะอยากทะนุถนอม แต่เดี๋ยวก่อน มือกูสากหรือเปล่าวะ คิดได้ดังนั้นจึงรีบชักมือกลับอย่างว่องไว ทำคนที่ยืนอยู่บนฝั่งหน้าเหวอเลยทีเดียว น้องกุมเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าครับ แค่ไม่มั่นใจตัวเองเลยสักนิด หากจับมือกับพี่ชิมแล้วโดนทักว่ามือสาก ผมคงอับอายไม่กล้าสู้หน้ารุ่นพี่อีกต่อไป เพราะชอบมากถึงคิดมาก มับ ไอ้เชี่ย พี่ชิมคว้ามือผมไปจับแล้ว รีบขึ้นมาเถอะครับ เดี๋ยวน้องกุมไม่สบาย ครับครับขึ้นแล้วครับ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก เป็นครั้งแรกที่ผมได้จับมือกับพี่ชิม นิ้วทั้งห้าสอดประสานเข้ากับนิ้วของผมและกุมไว้แน่น เขินรุ่นพี่จนอยากจะกัดลิ้นตัวเองให้ตาย ผู้ชายคนนี้อันตรายต่อหัวใจมากจริงๆ เย็นขึ้นบ้างหรือยังครับ อะไรเย็นขึ้นเหรอครับ ผมไม่ตอบคำถาม แต่ถามรุ่นพี่กลับด้วยความสงสัย จู่ๆพี่ชิมโพล่งถามขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย หลังจากเจ้าตัวเดินจับมือผมจากสระน้ำและพามานั่งที่เก้าอี้ตัวเดิม น้องกุมบอกพี่ว่าร้อนเลยกระโดดลงน้ำ พี่เลยอยากรู้ว่าตอนนี้เย็นขึ้นหรือยังครับ เย็นแล้วครับ เย็นแล้ว พี่ชิมเป็นฆาตกรไม่เกินจริง รุ่นพี่ไม่พูดเปล่าแต่โน้มใบหน้าเข้ามาใกล้จนผมได้ยินเสียงลมหายใจ รีบใช้ฝ่ามือดันแผงอกแกร่งของพี่ชิมออกด้วยความรวดเร็ว พุทโธธัมโมสังโฆ ผมต้องสวดมนต์บทไหนถึงจะไม่เขิน ถ้าหายร้อนแล้วน้องกุมช่วยตอบคำถามพี่ได้ไหมครับ คำถามอะไรครับ แต่ก่อนอื่น พี่ชิมช่วยเอาหน้าหล่อเหลาถอยห่างจากหน้าผมหน่อยเถอะครับ ไอ้กุมหัวใจจะวายตายอยู่แล้ว น้องกุมสงสารพี่ไหมครับ พี่ชอบน้องกุมมาตั้งนานยังบอกใครไม่ได้เลย งานอดิเรกของพี่ชิมต้องชอบซักผ้าแน่นอน เพราะขยี้ผมเก่งเหลือเกิน ขยี้เข้าไปอย่าได้หยุด เอาให้ผมละลายกลายเป็นผุยผงรวมกับต้นหญ้าในสวนจตุจักรให้รู้แล้วรู้รอด ว่าไงครับ น้องกุมสงสารพี่ไหม อยากร้องไห้ว่าน้ำเสียงกรุ้มกริ่มในตาคมกริบที่กำลังมองผมยังออดอ้อนขอความเห็นใจ ไอ้กุมยอมยกธงขาวพ่ายแพ้กับรุ่นพี่คนโปรดอย่างราบคาบ พี่ชิมก็บอกกุมแล้วไงครับ ผมก้มหน้างุดและตอบรุ่นพี่ด้วยน้ำเสียงอ้อมแอม ไม่กล้าสบตาพี่ชิมจริงๆ เพราะแค่นี้ก็เขินจนแทบบ้า พี่บอกน้องกุมว่ายังไงครับ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครต้อนและรู้สึกจนมุมขนาดนี้ ผมควรทำยังไงกับเสียงหัวใจของตัวเองดี ตอนนี้มันเต้นแรงจนกลัวว่าคนตรงหน้าจะได้ยิน พี่ขอมองหน้าหน่อยครับ ไม่ทันได้ตั้งตัว ฝ่ามือหนาของรุ่นพี่ก็คว้าจับคางผมให้เชยขึ้นเพื่อมองหน้าเขา ไม่รู้ว่าในสายตาพี่ชิมตอนนี้มองผมขี้เหร่และมอมแมมขนาดไหน แต่ในสายตาผมพี่ชิมหล่อเหลาเกินต้าน พี่บอกน้องกุมว่ายังไงครับ พี่ชิมเค้นถามประโยคเดิม ขณะที่มือยังจับอยู่ที่ปลายคางของผม รีบกระพริบตาถี่พลางเบนสายตามองไปทางอื่น ก่อนจะเอ่ยตอบรุ่นพี่อย่างตะกุกตะกัก พี่ พี่อะไรครับ พี่ชิม ครับ พี่ชิมบอกว่าชอบกุม แก้มผมร้อนเผายิ่งกว่าอุณหภูมิ100 องศาเซลเซียส ร้อนทั้งตัวจนอยากวิ่งไปกระโดดลงน้ำอีกสักรอบ แต่ทำได้แค่คิดเพราะตอนนี้ผมไม่กล้าแม้แต่ขยับตัวไปไหน เมื่อพี่ชิมคว้ามือข้างหนึ่งของผมไปจับพร้อมกับใช้นิ้วโป้งถูที่ฝ่ามือจนผมรู้สึกสั่นไปทั้งตัว พี่ชิมเป็นฆาตกร แล้วน้องกุมชอบพี่บ้างไหมครับ หา ถามตรงๆไม่มีอ้อมไม่มีโค้งแบบนี้เลยเหรอครับ อยากแกล้งเป็นลมขึ้นมาทันที ใครจะกล้าบอกว่าผมชอบพี่ชิมมาก ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ รักแรกพบเพียงสบตามีอยู่จริง ความรู้สึกที่ผมมีให้พี่ชิมมันเอ่อล้นจนในใจเก็บเอาไปเพ้อฝันอยู่ทุกวันทุกคืน แต่ก็ไม่กล้าสารภาพออกไป ถ้าน้องกุมไม่ชอบพี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่คงทำให้น้องกุมลำบากใจ ไม่ครับไม่ กุมไม่ลำบากใจเลย ผมรีบตอบรุ่นพี่ด้วยน้ำเสียงละล่ำละลัก เพียงชั่ววินาทีพลันหัวใจตกฮวบไปอยู่ที่ตะตุ่ม เมื่อได้ยินน้ำเสียงตัดพ้อพร้อมแววตาเศร้าสร้อยมาจากพี่ชิม อยากตบกระโหลกตัวเองชิบหาย จิตใจมึงช่างโหดเหี้ยมอำมหิตมากไอ้กุม กล้าทำให้พี่ชิมคนดีเสียใจได้ยังไง เห็นเขาบอกชอบหน่อยทำเป็นเล่นตัว ขึ้นคานไม่มีผัวกูจะสมน้ำหน้าให้ กุมก็ชอบพี่ชิมเหมือนกันครับ ชอบพี่ชิมมานานแล้วด้วย ชอบมากๆ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอพี่ชิมเลยครับ ผมกลั้นหายใจพูดสารภาพความในใจออกไปจนหมดเปลือก หลังจากความคิดด้านปีศาจในหัวก่นด่าตัวเองชุดใหญ่ เพราะถ้าผมปากแข็งจนสุดท้ายต้องเสียพี่ชิมไป ผมคงทำใจไม่ได้เหมือนกัน เตี่ยจ๋ามาจ๋า ลูกสารภาพรักผู้ชายแล้ว ลูกชายสุดที่รักคนนี้เก่งมาก กล้ามาก สารภาพรักผู้ชายเป็นครั้งแรก และคงจะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะชีวิตนี้อยากมอบให้กับพี่ชิมคนเดียว เชดผมแม่งโคตรเท่เลยว่ะ น้องกุมเป็นแฟนกับพี่ไหมครับ หา หมดกันความเท่ ผมอุทานเสียงดังไปทั่วบริเวณ ตกใจถึงขีดสุดกับประโยคขอเป็นแฟนจากปากรุ่นพี่ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนหัวใจผมแทบจะตั้งรับไม่ทัน พี่ชิมตั้งใจจะฆ่าผมให้ตายตรงนี้เลยหรือไง ตกใจทำไมครับ ในเมื่อเราสองคนชอบกัน เราสองคนชอบกัน ไอ้บ้าเอ้ย หัวใจสั่นยิ่งกว่าแผ่นดินไหว ทำไมพี่ชิมพูดประโยคนี้ออกมาได้อย่างน่าตาย ต่างจากผมที่เขินขั้นรุนแรง เดี๋ยวบิดซ้ายหันขวาจะเอวเคล็ดอยู่แล้ว ตกใจสิครับ พี่ชิมขอกูเป็นแฟน ประโยคสุดท้ายผมพูดเสียงเบามาก แต่คาดว่าคนตรงหน้าคงได้ยิน เพราะพี่ชิมพูดตอบกลับมาทันควัน น้องกุมไม่อยากเป็นแฟนกับพี่เหรอครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมหันไปสบตากับพี่ชิม พร้อมยืนยันคำพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แล้วลังเลอะไรครับ น้องกุมบอกพี่ได้ไหม คือ ครับ เราไม่จีบกันก่อนเหรอครับ <laughs> พี่ชิมหัวเราะทำไม ผมต้องพูดอะไรผิดพลาดไปแน่ๆ <laughs> ในนิยายหลายเล่มที่ผมเคยอ่าน ก่อนพระเอกกับนายเอกจะเป็นแฟนกันเขาก็ต้องจีบกันก่อน แต่พี่ชิมเล่นข้ามขั้นบอกชอบปุ๊บขอเป็นแฟนปั๊บ ผมแค่คิดว่ามันไม่ถูกต้อง กุมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าครับ เปล่าครับ แล้วพี่ชิมหัวเราะทำไม เพราะน้องกุมน่ารักมากครับ พี่เลยอารมณ์ดี เอามีดมาแทงให้ผมตายเลยดีกว่า แต่ก่อนตายขอเป็นแฟนกับพี่ชิมก่อน พี่ชิมชอบแกล้งกุม พี่แกล้งน้องกุมตรงไหน ที่บอกชอบไปก็เรื่องจริงทั้งนั้นน่ะ เอาอีก ขยี้อีก ขยี้ผมเข้าไปอย่าได้หยุด กูไม่อยากคุยกับพี่ชิมแล้ว เดี๋ยวก่อนสิครับ พี่ชิมคว้าจับมือผมไว้อย่างรวดเร็ว ขณะที่ผมลุกขึ้นเพื่อเตรียมตัวเดินหนีรุ่นพี่คนโปรด ไม่ได้อยากรับบทเป็นคนเล่นตัว แต่ผมเขินพี่ชิมจนหายใจไม่ทัน ขืนนั่งอยู่ตรงนี้นานๆ ผมคงได้กลั้นใจตายซะก่อน น้องกุมมือนุ่มจังเลยครับ อวสานความคิดที่ว่าตัวเองมือสาก แค่โดนผู้ชายชมว่ามือนุ่มหัวใจก็เต้นเลยดียิ่งกว่าปลากระดี่ได้น้ำ อยากเหมาแฮนด์ครีมทั้งโรงงานมาทาให้มือนุ่มยิ่งกว่าเดิม แต่ลืมไป รายได้ประจำวันยังแบมือขอเงินเตี่ยกับม้าอยู่เลย พี่ชิมอะ <laughs> พี่ไม่แกล้งแล้วครับ แปลว่าที่ผ่านมาแกล้งผมอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันครับคุณผู้ชม พี่ชิมเจ้าเล่ห์กับผมใช่หรือไม่ น้องกุมบอกว่าพี่ขอเป็นแฟนแต่ไม่จีบ รุ่นพี่พูดพลางลุกขึ้นยืนมองหน้าผม เหมือนกำลังโดนมนต์สะกดจากในตาคมกริบ ฝ่ามือหนาเอื้อมมาลูบศีรษะดำขลับของผมอย่างอ่อนโยน พร้อมพูดประโยคที่ทำให้หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม แต่ที่ผ่านมาพี่จีบน้องกุมมาตลอด น้องกุมไม่รู้ตัวเลยเหรอครับ ตอนหลอกล่อ น้องกุมหนาวเหรอครับ ไม่หนาวครับ ไม่หนาวแต่ตัวสั่น อย่างที่พี่ชิมบอก ผมปากดีแต่ไม่ดูสภาพร่างกายของตัวเองที่กำลังนั่งสั่นเป็นเจ้าเข้า เนื่องจากโดนความเย็นของแอร์บนรถเมล์นานเกือบครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ผมกับพี่ชิมกำลังกลับจากสวนจตุจักร เดินทางด้วยรถเมล์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือขากลับได้นั่งรถเมล์แอร์ ร่างกายอันเปียกปอนจากการกระโดดน้ำเริ่มแห้ง เพราะพี่ชิมชวนผมเดินตากแดดในสวนจตุจักรนานร่วมชั่วโมง ตอนแรกรุ่นพี่จะซื้อชุดใหม่ให้เปลี่ยน แต่ผมปฏิเสธเพราะเสียดายเงิน สุดท้ายก็ต้องมานั่งหนาวสั่นบนรถเมล์เนื่องจากร่างกายปรับสภาพอากาศไม่ทัน แต่คงไม่ใช่ผมคนเดียวที่รู้สึกหนาวเนี่ย หันมองคนที่นั่งอยู่ข้างกายก็พบว่าพี่ชิมกำลังตัวสั่นไม่ต่างกัน พี่ชิมหนาวเหมือนกันใช่ไหมครับ ถามรุ่นพี่เสียงอ่อน เป็นเพราะผมพี่ชิมจึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ไม่น่าวู่วามกระโดดลงน้ำเพราะเขินจนสติแตก ถ้าหากพี่ชิมไม่สบายขึ้นมาผมคงโกรธตัวเอง ใช่ครับ พี่อยากได้ความอบอุ่น ริมฝีปากหนักโน้มเข้ามากระซิบข้างหูของผมจนขนลุกชันไปทั้งตัว ตั้งแต่รุ่นพี่สารภาพความในใจ เจ้าตัวก็มักเข้ามาอยู่ใกล้ๆในระยะประชิด มิหนำซ้ำยังชอบหยอดคำหวานใส่จนทำให้ผมเขินอายทุกครั้ง ความคิดที่ว่าพี่ชิมแสนดีเป็นคนเรียบร้อยคงต้องลบออกจากสมอง เพราะที่เห็นณตอนนี้มีแต่พี่ชิมคนที่ชอบมองผมด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ พูดเย้าแหย่ด้วยน้ำเสียงกลุ้มกลิ่ม ราวกับต้องการให้ผมเขินอายจนละลายกองลงไปตรงหน้า งั้นพี่ชิมใส่เสื้อคลุมไว้เถอะครับ ผมพูดพลางถอดเสื้อแจ็คเก็ตยีนส่งคืนให้พี่ชิม หลังจากรุ่นพี่บังคับให้ผมใส่ไว้ ตั้งแต่นั่งรถเมล์ขากลับ วันนี้เราสองคนสลับกันใส่เสื้อแจ็คเก็ตยีนทั้งวัน ซึ่งสภาพของเสื้อแจ็คเก็ตยีนปกติดีที่สุด ไม่โดนน้ำแม้แต่หยดเดียว พี่ชิมมองหน้าผมและรับเสื้อไปถือไว้ ก่อนจะลงมือทำในสิ่งที่ผมไม่คาดคิด พี่ชิมจะทำอะไรครับ เราหนาวด้วยกันทั้งคู่ ก็ใส่เสื้อคลุมด้วยกันไปเลยสิครับ ไม่เป็นไรครับ ห้ามดื้อกับพี่ ผมรีบเม้มปากทันที เมื่อถูกรุ่นพี่พูดเสียงดุเสียงเข้ม พี่ชิมขยับตัวเข้ามานั่งชิดกับผมจะไม่มีช่องว่าง ก่อนจะจัดการนำเสื้อแจ็คเก็ตยีนคลุมบนร่างกายของเราทั้งสองคน กลายเป็นว่าผมกับพี่ชิมถูกห่อหุ้มด้วยเสื้อตัวเดียวกัน หัวใจสั่นจนใบหน้าเริ่มร้อนเผาขึ้นมาอีกหน บอกตามตรงว่าผมยังไม่ชิน แทบไม่อยากเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้จะคือเรื่องจริง เสมือนความฝัน รุ่นพี่คนโปรดที่ผมแอบชอบกลับเป็นคนสารภาพรักผมไปก่อนอย่างไม่น่าเชื่อ ในนิยายหลายเล่มที่ผมเคยอ่านบอกไว้ว่า อาการหัวใจพองโตจะเกิดขึ้นเวลามีความรัก ทว่าผมไม่เคยเข้าใจว่าอาการแบบนั้นเป็นยังไง จนกระทั่งตอนนี้ที่ผมรู้แล้วครับ หัวใจผมกำลังพองโตยิ่งกว่าลูกบอลลูน เมื่อรู้ว่าความรู้สึกของเราสองคนตรงกัน เราสองคนชอบกัน ประโยคจากปากรุ่นพี่ยังทุ้มอยู่ในใจ ผมดีใจจนอยากร้องไห้ รุ่นพี่สุด perfect ที่ไม่เคยคิดอาจเอื้อม เขาหันมามองเด็กห่วยๆแบบผมแล้ว น้องกุมร้องไห้ทำไมครับ เปล่าครับ รีบยกมือปาดน้ำตาที่ไหลออกมา ตรงหางตาอย่างไม่รู้ตัว ผมดีใจจนน้ำตาซึม เปล่าอะไร พี่เห็นว่าน้องกุมร้องไห้ พี่ชิมยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาเช็ดน้ำตาให้ผมอย่างอ่อนโยน ขณะผมกำลังมองใบหน้าหล่อเหลาแทบไม่กระพริบตา ตาแดงหมดแล้วครับ น้องกุมเป็นอะไรบอกพี่ได้ไหม เหมือนความฝันเลยว่ะ น้องกุมครับ พี่ชิมชอบกุมจริงๆเหรอครับ ผมโพล่งถามรุ่นพี่เสียงเบา อยากได้ยินความรู้สึกจากปากพี่ชิมอีกสักครั้ง อยากยืนยันว่าผมไม่ได้กำลังฝัน ชอบมากครับ พี่ชอบน้องกุมตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ชัดเจนทุกอย่างคือเรื่องจริง ผมส่งรอยยิ้มบางเบาเพราะไม่รู้จะพูดอะไรตอบกลับไป เพียงแค่ได้นั่งใกล้กัน หัวใจก็รู้สึกอบอุ่นอย่างน่าประหลาด น้องกุมหายหนาวหรือยังครับ หายแล้วครับ ตอนนี้เริ่มร้อนรุ่มไปทั้งตัวทั้งใจ แต่พี่ยังไม่หายหนาว ขอจับมือน้องกุมได้ไหมเผื่อจะอุ่นขึ้น ไม่ใช่ประโยคขออนุญาตแต่เป็นประโยคบอกเล่า เมื่อพี่ชิมใช้มือข้างที่อยู่ใต้เสื้อแจ็คเก็ตยีนคว้าจับมือผมและสอดประสานนิ้วเข้าด้วยกัน ความอบอุ่นแผ่ซ่านจนหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ผู้โดยสารคนอื่นบนรถเมล์คงไม่มีใครรู้ว่าเราสองคนกำลังนั่งจับมือกันภายใต้เสื้อแจ็คเก็ตยีน ผมทั้งตื่นเต้นและรู้สึกดีในคราวเดียวกัน อยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้นานๆ ต่อให้รถติดทั้งวันก็คงไม่หงุดหงิดถ้าได้นั่งจับมือกับพี่ชิมเพียงสองคน เวลา 17:29 น.
ไปรถพี่แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ พี่มีหนังสือนิยายจะให้น้องกุมนะ พี่ใช้นิยายกุมเหรอครับ ร้องถามเสียงหลงด้วยความตื่นเต้น ขณะเราสองคนกำลังลงจากรถเมล์เมื่อเดินทางมาถึงตลาดโชคชัย4เพียงได้ยินคำว่าหนังสือนิยายก็สามารถดึงความสนใจจากผมได้ทันที เพราะนิยายเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก ยิ่งเป็นหนังสือนิยายจากพี่ชิม ผมคงหยิบมาอ่านเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน แถมสิทธิพิเศษดูแลทนุถนอมให้เป็นอย่างดี ใช่ครับ พี่คิดว่าน้องกุมน่าจะชอบ ชอบครับชอบ ขึ้นชื่อว่านิยายผมชอบทุกเล่มอ่านได้ทุกแนว ผมคลั่งไคล้การสะสมหนังสือนิยายมากกว่าหนังสือเรียนซะอีก แล้วนิยายกับพี่ น้องกุมชอบอะไรมากกว่ากันเหรอครับ สตันไปเลยหัวใจ ตอบยากยิ่งกว่าการบ้านคณิตศาสตร์หลายสิบข้อ น้องกุมคิดนานขนาดนี้สงสัยพี่จะแพ้ให้หนังสือนิยาย ไม่ใช่นะครับ แสดงว่าน้องกุมชอบพี่มากกว่า กุมชอบทั้งสองอย่างเท่ากันไม่ได้เหรอครับ ผมก้มหน้างุดพลางตอบรุ่นพี่ด้วยน้ำเสียงอ้อมแอม กลัวพี่ชิมน้อยใจแต่ไม่อยากพูดโกหก ถ้าหากชีวิตขาดหนังสือนิยายคงเบื่อหน่ายที่สุดในโลก แต่ถ้าขาดพี่ชิมไปหัวใจคงเศร้าหมองอย่างไม่มีความสุข ได้สิครับ พี่ชิมโน้มหน้าเข้ามาใกล้ผมอีกแล้ว แค่พี่ได้เป็นหนึ่งในสิ่งที่น้องกุมชอบ พี่ก็ดีใจแล้ว หัวใจกำลังสั่นไหว ระดับความรุนแรง 9.5 ริกเตอร์ แต่น้องกุมเตรียมใจไว้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้น้องกุมหลงพี่จนไม่อยากอ่านนิยายเลย ตามด้วย aftershock จนหัวใจสั่นสะเทือน ผมโดนพี่ชิม attack พี่ชิมจะให้หนังสือนิยายเรื่องไหนล่ะครับ ผมถามด้วยความอยากรู้ หลังจากเข้ามานั่งในรถ Honda Accord สีดำคันหรูของพี่ชิม ตอนแรกผมคิดว่ารุ่นพี่จะหยิบหนังสือนิยายออกมาให้ แต่พี่ชิมกลับพูดชวนผมให้เข้ามานั่งในรถด้วยกัน และยังบอกอีกว่าจะขับรถไปส่งผมถึงหน้าบ้าน ผมพูดปฏิเสธถึง3ครั้ง แต่พี่ชิมกลับไม่ฟัง ยืนยันที่จะไปส่งให้ได้ ทั้งที่ร้านหมูกระทะอยู่ห่างจากบ้านผมไม่ถึง500 เมตร สุดท้ายไอ้กุมก็ยอมยกธงขาวพ่ายแพ้ลูกตื้อของรุ่นพี่อีกตามเคย พี่ไม่มีหนังสือนิยายหรอกครับ เอ้า น้องกุมโกรธพี่ไหม พี่ชิมหลอกกุม ผมบ่นงึมงำในลำคอ รุ่นพี่จึงโน้มตัวจากฝั่งคนขับเข้ามาใกล้ พร้อมพาดแขนลงตรงเบาะที่ผมกำลังนั่งอยู่ ใกล้ขนาดที่ว่าถ้าหันมองปลายจมูกของเราสองคนก็คงชนกัน ผมจึงทำได้เพียงนั่งหลังตรงไม่กล้าแม้แต่ขยับตัว ถ้าพี่ไม่ใช้นิยายหลอกล่อ น้องกุมจะยอมมาที่รถกับพี่เหรอครับ พี่แค่อยากอยู่กับน้องกุมสองคนในที่เงียบๆ พี่ชิมเจ้าเล่ห์กว่าที่คิด แต่น่าแปลกที่ผมดันเชื่อคำพูดของรุ่นพี่แทบจะทุกครั้ง ชอบเขามากหน่อยก็ยอมไปหมดซะทุกอย่าง อยากตีกะโหลกตัวเองสักทีสองที กูอุตส่าห์ดีใจ นึกว่าจะได้นิยายเล่มใหม่ซะอีก ผมแกล้งทำปากจู แต่ยังไม่ยอมหันหน้าไปมองพี่ชิม และวิญญาณคุณป๋าสายเปย์ก็เข้าสิงร่างรุ่นพี่คนโปรด น้องกุมอยากได้นิยายเล่มไหนบอกพี่ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่หาซื้อมาให้ ถ้าบอกว่าอยากได้100 เล่ม พี่ชิมจะซื้อให้ผมไหวหรือเปล่า ล้อเล่น ไม่เป็นไรครับ กุมเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจครับ ที่พี่ไม่ซื้อนิยายมาให้เพราะอยากให้น้องกุมเป็นคนเลือกเอง คงถูกใจมากกว่าเนี่ย คนดีของน้องกุม เดี๋ยวจะจดรายชื่อนิยายเล่มที่ผมอยากได้ให้สัก 5-6 เล่ม แฮ่ แล้วที่พี่ชิมเคยบอกกุมว่าชอบอ่านนิยาย อันนี้โกหกด้วยหรือเปล่าครับ ผมนึกขึ้นได้ว่าเคยคุยเอ็มกับพี่ชิมเรื่องนี้ รุ่นพี่เคยบอกว่าชอบอ่านนิยายเหมือนกัน พี่โป๊ะแล้วเหรอครับ พี่ชิมโกหกจริงด้วย ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าคนอย่างพี่ชิมไม่มีทางชอบอ่านนิยาย เรื่องจินตนาการมโนเพ้อพกไม่เข้ากับคนอย่างรุ่นพี่เลยสักนิด ถ้าเป็นผมก็ว่าไปอย่าง ทำไมพี่ชิมถึงต้องโกหกกุมด้วย ขอถามได้ไหมครับ พี่แค่อยากมีเรื่องคุยกับน้องกุม เวลาคนที่เราชอบเขาชอบอะไร พี่ก็แค่อยากสนใจด้วย โอเค สมเหตุสมผลจนใจผมสั่น พี่ชิมชอบเล่นบาส แต่ผมยังไม่คิดอยากจะเล่นบาสเลยสักครั้ง เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าใครคลั่งรักมากกว่ากัน แต่ที่รู้คือความสามารถในการจีบของพี่ชิมนำผมอยู่หลายแต้ม ตั้งแต่สารภาพว่าชอบผม รุ่นพี่รุกจีบจนหายใจแทบไม่ทัน น้องกุมครับ ครับ ผมรีบหันหน้ามองพี่ชิมพลางขานรับด้วยความตกใจ เมื่อรุ่นพี่กระซิบเสียงแหบพร่าข้างหู พลันหัวใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างหนักหน่วง ใบหน้าเราสองคนใกล้กันจนปลายจมูกแนบชิด ใกล้จนลมหายใจเป่ารดใบหน้า ผมรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัว อย่าให้ใครจีบนอกจากพี่ได้ไหมครับ ในตาคมมองมาอย่างว้าวอน ผมมากกว่าที่ต้องขอร้องรุ่นพี่ด้วยประโยคนี้ เกิดมาจนอายุ 17 ปี ยังไม่เคยมีใครเข้ามาจีบผมสักคน ไม่มีใครจีบกุมหรอกครับ พี่ชิมมากกว่าที่มีแต่คนชอบ แต่พี่ชอบน้องกุมคนเดียว รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง รุ่นพี่ที่หลายคนหมายปองกำลังบอกว่าชอบผมเพียงคนเดียว ถ้ามีคนเข้ามาจีบพี่ น้องกุมจะห่วงพี่ก็ได้นะครับ พี่อยากให้น้องกุมห่วง กูไม่มีสิทธิ์ห่วงพี่ชิมหรอกครับ ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ครับ ก็เราสองคนกำลังคุยกันอยู่ คุย ใครคุยกับพี่ชิมครับ ไม่คุยก็ได้ครับ งั้นเราเป็นแฟนกันเลยดีไหม คุยครับคุย กุมขอคุยกับพี่ชิมก่อนโอ้ยมึงเลิกลักอีกแล้วไอ้กุม เกือบโดนมัดมือชกให้ตอบตกลงเป็นแฟน ถ้าเตะกลับมารู้โดนตีก้นลายแน่ ฟอร์ด ผีเสื้อล้านตัวกำลังบินว่อนอยู่ในท้องผม พี่ชิมทำอะไรครับ หอมแก้มน้องกุมไงครับ สตันไปเลยหัวใจ แก้มผมเสียความบริสุทธิ์ให้รุ่นพี่คนโปรดอย่างฉับพลัน เตี่ยจ๋ามาจ๋าลูกโดนผู้ชายหอมแก้ม นอกจากมือนุ่มแล้ว แก้มน้องกุมยังนุ่มด้วยครับ อยากพุ่งออกจากกระจกรถ เขินไม่ไหวแล้วเว้ย เวลา 19:39 น.ผมลุกจากปลายเตียงนอน ก่อนจะเดินไปยังโต๊ะคอมพิวเตอร์เมื่อได้ยินเสียงเอ็มแจ้งเตือน ขณะสองมือกำลังถือผ้าขนหนูเช็ดผมเปียกเพราะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ในใจแอบลุ้นว่าจะใช่รุ่นพี่คนโปรดที่เพิ่งแยกกันเมื่อครู่ใหญ่หรือเปล่า ทว่าคนที่ทักเอ็มมากลับไม่ใช่พี่ชิม ใครวะ ปลายคิ้วทั้งสองข้างขมวดชนกัน เมื่อมองโปรแกรมแชทและไม่คุ้นชื่อคนที่ทักเอ็มมาเลยสักนิด ขิมพูดว่า น้องกุมลูกเจ้าของร้านโจ๊กกุมใช่ไหม เฟบรุรีพูดว่า ใช่ครับ นี่ใครเหรอครับ พี่ชื่อขิม พี่สาวของชิม อ๋อ สวัสดีครับพี่ขิม พี่เป็นคนขอเมลน้องให้ชิมเอง ชิมเคยบอกไหม เคยครับ น้องเป็นอะไรกับชิมเหรอ กุมเป็นรุ่นน้องพี่ชิมครับ แค่รุ่นน้อง ใช่ครับ เมื่อช่วงเย็นพี่เห็นน้องขึ้นรถชิม พี่แค่อยากบอกให้น้องรู้ไว้พ่อกับแม่พี่ไม่อยากให้ชิมคบกับผู้ชาย แต่ถ้าน้องยืนยันว่าเป็นแค่รุ่นน้อง พี่ก็สบายใจ ครับ พี่ขิมสบายใจได้ครับ กุมเป็นรุ่นน้องของพี่ชิมเท่านั้น อย่าบอกชิมนะว่าพี่ทักมา ครับ เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 12 นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป เชียร์เองครับ สวัสดีครับ ผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด